สวัสดีครับ สมาชิกตุ๊กช็อปและน้องๆตุ๊กช็อปทุกท่านครับ วันนี้เราเปิดรับนะครับซ่อมเบรก เจียจานเป็นผ้าเบรกนะครับ เต็มระบบนะครับ ลูกค้าคนไหนที่เข้ามาทำที่ร้านเราก็ เราจะทำการล้างเบรกให้ทุกคันนะครับ ทุกเคสนะครับ แล้วก็ล้างเบรกทำสีนะครับ ล้างเบรกของเราใช้ระบบพ่นทรายนะครับ อย่างละเอียดนะครับ ส่วนงานที่เป็นสนิมมาอะไรที่เป็นสนิมมาเราก็จะทำการทำสีให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ค่าแรงของเราอยู่ข้างละ 300 บาทนะครับ หรือลูกค้าสนใจเข้ามาล้างเบรกนะครับ แล้วก็คิดค่าแรงข้างละ 300 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ไม่เปลี่ยนผ้าเบรกก็ได้ ไม่เจียจานก็ได้นะครับ เข้ามาล้างเบรกก็ได้นะครับ เราก็จะ ล้างเบรกทำสีให้ใหม่นะครับเงางามเหมือนใหม่เลยนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับเข้ามาก็ เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานนะครับ2รายการนะครับ แต่เราก็ทำการล้างเบรกนะครับ ล้างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็จุดไหนที่เป็นสนิมแล้วก็ ถอดออกมาพ่นทรายเพื่อทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับนี่ครับงานเราเสร็จออกมาก็จะเงางามเหมือนใหม่จากศูนย์เลยครับเงาวับๆอย่างนี้เลยจากที่เป็นสนิมเกิดนะครับเปื้อนน้ำมันนะครับ สิ่งสกปรกก็หายเกลี้ยงหมดเลย เพราะว่าเราจะล้างให้แบบคลีนๆแบบนี้เลยครับนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจพี่ๆคนไหนสนใจก็ ลองแวะเข้ามาที่ร้านตุ๊กช็อปได้นะครับ ให้เราดูแลให้นะครับนี่ครับภาพก่อนเราทำนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หลังจากทำมาแล้วก็จะออกหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็ อัดจระบีนะครับ เช็คลูกปืนให้ลูกค้าในตัวเลยนะครับ ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟรีนะครับในค่าการตรวจเช็คนะครับ ฝากร้านตุ๊กช็อปอยู่ในอ้อมใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมช่างตุ๊กช็อปด้วยนะครับสวัสดีครับ